ว่า เดี๋ยวนี้ พี เอส ห้า มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เห็นเห็นจากภาพอะเขา เขาแคสกัน
ไอ้เหี้ย ขี้เหร่ชิบหายกันแบบเนี้ย โอ้ย เคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนจริงๆ ตายสิ ตัวเดิมปะวะกูจะล้างตากับมันปะ
หมอ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ก็มาดิครับไอ้สัตว์
ไม่ทัน
มาแล้วปอนเข้าตู้รอพวกเราตรงไหน
ตู้ล่างเห็นปะเห็นปะเห็นปะเนี่ยตู้ตู้เนี่ย
เออ เฮ้ยมันซอยนั้นเข้าไปไม่ได้นะ ไอ้เหี้ยนี่กูจะตายเพราะมึงเนี่ยไอ้ปอน โดดดิ
ไม่ตาย
พวกเราโดนตีฟรีทีนึงอ่ะ
<laughs> มันเห็นว่าไม่ตายมันเปลี่ยนเป้าหมาย
มันตามมึงปะเนี่ย
ตามเดี๋ยวรออะไรอ่ะ
อยู่ข้างล่างไว้อย่าขึ้นข้างบนแล้วกัน เนี่ยโดนตีฟรีทีนึงเลยเพื่อล่อให้มึงไอ้ซอยนั้นแม่งต้องเปิดประตูก่อนผีต้องเจาะประตูให้ เหี้ยอยู่บอกเลย
ยังไล่อยู่
เนี่ยดูดิ
ยังไล่
คือถ้าผีมันมาจะจะไปยังไงอ่ะมันผีมันต้องมาเจาะประตูก่อนเว้ยถึงจะเราจะมีทางไปเว้ยเนี่ยเห็นปะ โคตรเหี้ยปรับมาเหี้ยจริง แบบนี้นะ
ลงนะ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 
กูอีกแล้วเหรอ โอ้ยเย็ดเป็ดจุกโอ้ย ไข่แทบแตกโดดลงมาถึงพื้นเนี่ย
ใครวะเนี่ย
เย็ดแม่ขอสักทีดิ สามสอง
<laughs> ได้ยินเสียงได้ยินเสียงอยู่ข้างล่าง
อุ้ยไอ้เหี้ยใกล้เกินออกไฟแดงเว้ย ทำเหี้ยอะไรล่ะ
มี perk ประจำตัวของมัน
กูมานักเปไม้ในตำนานอยู่แล้ว
perk คือ camper
โอ้ยแบะแบะ โอ้ยโอ้ย motherfucker เฮ้ยเหี้ยทางตันไอ้สัตว์เลย ลูปสัตว์ลูปนรก ไม่ทันอ่ะไอ้เหี้ยประตูมันเจาะมันมันต้องเจาะก่อนเห็นป่ะมันไปไม่ได้มันปรับมาเหี้ยเกินแมปอะ เฮ้ยกูก็คานเข้าไปตรงมุมนี้เลย โดนไปแล้วหนึ่งต้องนับก่อน เฮ้ยมันอ้อมไปเลยเหรอวะ ปอนโดดลงมาดิล่ะ ไม่ทันแล้ว เออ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 
เมื่อกี้ถึงฐานะเลยขั้นสาม
ไอตัวนี้ต้องมองหลังแบบขาดๆเลยเนี่ยเพราะว่าไฟมันแดงตลอดอะ ไม่งั้นเปไม้มั่วแน่นอน เฮ้ยมึงเอาอีกแล้วเหรอเพื่อนโอ้โห รอบก่อนกูก็โดนกระจายเลย ตรงนี้มีตู้ให้เข้าอยู่ มันไม่กล้าเว้ยดูดิ เฮ้ยเอาดีไหมว่าเอ้ยยังไงดีนะ ไงไม่หิวหัว
โอ้โหแม่ง ให้ตายเถอะลงมาครึ่งตัวแล้วดึงหลังได้โอ้โหเกม what the fuck
เกี่ยวหัวกัน มึงจะเอากูอีกก็ไม่ได้เพื่อน
เพื่อนกำลังมาช่วย มีหัวหมูมี skill Trapper มี skill ประจำตัวของมัน อันสุดท้าย No One
ฮ่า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  อุ้ย
เชี่ย โอ้โห timing ตัวไม้เลยไม่ทัน
โอ้โหใครแม่งเปิดวะเนี่ย
ผมไม่มีโบโลอีก
อือหือ เอา เครื่องปั่นไฟไปไหนหมดเนี่ย เจอแล้ว ที่เดินนี่เดินหาเครื่องปั่นไฟเนี่ย ไปเลยมึง
โอ้ยเกมเซิร์ฟแม่งอย่างห่วยเลย
แตกเฮ้ยทำไมเสียงอยู่ไกลอยู่นะทำไมเสียงมันแผ่มาไกลขนาดนี้วะ
มี Super Trapper มี
อุ้มไว
perk ประจำตัวมัน มีหัวหมู
เออประจำตัวมันคืออะไรวะ
ไอเหยียบเครื่องแล้วเวลาเรามาแตะเครื่อง
อ๋อ skill check เหรอ
เช็คเลยเออ อีกอันนึงได้ No One
โอ้ย
เอาเซิร์ฟไม่ ping เมื่อกี้ยังไงก็ทันผมว่าทันสองช็อตอะ เซิร์ฟอย่าง ping
โอ้ยอีดอกมึงเข้าตู้เหรอเนี่ย กูเข้าด้วยแล้วกัน มา
ทีมเราไม่มีรู้สักคนนะเราจะบอก
อุ้ยเดี๋ยวกูตกใจหมดมึงอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย แหม มาแล้วมั้ง สวย เครื่องไม่เดินเลย อยู่ยากจังวะ อืม
เสร็จ โอ้โห เวทโคตรควายเลย รอพับไม้ แล้วโดนช็อตก็โดนตี
ใครก็สั่งสอนให้เราพับไม้กับไอ้ตัวนี้
เออ มันไม่ได้เหรอ
Stupid
ยืนรอพับไม้มันก็ช็อตเอาดิ
เออช็อตเสร็จปุ๊บก็นี่เป็นไงล่ะ skill check ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้โหแม่งแป๊บเดียวกูขั้นสามอีกแล้ว ฮะ
ตำแหน่งเดิมเป๊ะ
ตำแหน่งไม้เดิม
ใช่
อ๋ออ๋อ ทำไมต้องได้แมปหานี่ด้วยวะเนี่ย ปรับมาได้ เร็วมาก บาร์บีคิวเปล่านับไปยังบาร์บีคิว ไม่มีมั้งเนี่ย
ไม่น่าจะมีไม่นับ
เออเพราะมีมันต้องดิ่งมาแล้วเพราะมันใช้ไอ้ฮันติตรวจเช็คได้ไงคร่าวๆแล้วเป็นที่อะไร ก็ตามลงมาไอ้สัตว์ ก็ตามลงมาดี ก็ตามลงมาดีครับ เบื่อว่ะ อยากตันก็ไม่ได้ตัน อะไรอีกวะน่ะ ขนมกรุบจังวะ ไม่มีไม้แล้วตรงเนี้ยแย่แล้ว ไอ้ skill check โง่ๆของมึงเนี่ย
สบายเลย อยู่ในใครแข่ง
แกไม่รู้หรอกว่าฉันมาทางนี้ เอามาไล่อีนั่นอยู่แล้วน่ะ โดดโดดลงมาปุ๊บกูกด
ใช่
spacebar ปั๊บนี่เรียบร้อย
เรียบร้อย
เฮ้ยแม่งเอ้ยนี่ทางก็ตันเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปรับมาทำหาอะไรวะ หลุมมาเนี่ยปั่นเครื่องนี้เสร็จละ หาหลุมรอดีกว่าหลุมเนี้ย ไม่ไหวแล้ว สวยแล้วไหวพอ แต่ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอมันก็ต้องตัน มึงจะมาจากทางไหน ไหนวะ ปล่อยไปก่อน ไม่เช็คตู้เหรอ ที่มันไปยังประเด็นอะ
เนี่ยปัญหา
ซาวมันไอ้นี่ไงบิวไง
ใช่ของเครื่องก็อยู่
เอาแล้วนะหนึ่งสอง ผมมึงดูท่าดิ
ยังหา
<laughs> ไอ้เหี้ยท่าโคตรตลกอะ เอาละหลุมเปิด โอ้
เรียบร้อย
ย สัตว์เอ้ย หลุม หลุมอยู่ข้างล่างเท่านั้น เสียงใครดิ้นวะ ไอ้เหี้ยเสียงเพลงโคตรดังอ่ะโอ้เหี้ยไม้ปลอมด้วย what the fuck shit ไอ้เวนเนี่ย กูไปแล้วไอ้เหี้ยขมุย ขึ้นดีวะ โอ้โหไอ้สัตว์ หมายจริง โอ้ my goodness ไม่ อุ้ยเย็ดแค่ เจ็ดสิบสองวู้โอ้โหไอ้เหี้ยมันมันไม่หลงอ่ะไอ้เหี้ยมันตัวเดินตามตูดอ่ะ มันเป็นมันเป็น killer ผู้เล่นไม่ไม่ใช้สมองอ่ะ ไม่หรอกไอ้หลุมอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแล้วเสียงเสียงมันดังไม่ได้ยินเสียงหลุมเลย หนึ่งสโตก หลุมแม่งอยู่โซนไหน อ้าวไอ้สัตว์ <laughs> ก็มาดิครับ เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย มันหลงเหรอ อ้าวเหี้ยละ
ยังไง
ไอสัตว์เอ้ย ไปก่อนนะเพื่อน เชี่ยหลุมอยู่ไหนวะ โอ้โหเอ้ยแม่งตรวจจับอีก หุยหุย <laughs> เลอะเลอะมึงไอสัตว์โดนกูไปดิ อือก็มาดีครับ
อ๋อไอ้ทอนแดง
มาดีครับ กูว่าแล้วมันแค่จ้องมาตูดกูก็แดงแล้วว่ะปอนไอรอนแดงเลยเหรอ
<laughs> เออ
บันเทิงดีชิบหาย